สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ เมื่อกี้น้องอุ้มนะคะเขาขับรถมาจอดหน้าบ้านนะคะ ก็ให้แม่ลงไปถ่ายเอานะคะว่า เขากำลังขนถ่ายนะคะ ไม้ไผ่ซุ้มไม้ไผ่ที่จะเดินทางไปสู่โคกหนองนาลุงพลเนาะ ลุงพลป้าแตนนะคะโดยจะให้ น่าจะมีป้าดากกอกเนาะเป็นคนเฝ้าสวนให้อยู่เนาะ ก็เลยลงไปถ่ายรูปนะคะแม่เพียรไม่ได้ทำเป็นวิดีโอก็เลยมาถ่ายเป็น เอาจากกล้องมาถ่ายนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็เลยเป็นภาพนิ่งแต่เอาเป็นวิดีโอมาถ่ายอีกทำ เขาเตรียมพร้อมนะคะ มีไม้มีอะไรไปทำร้านให้กับฟักทองนะคะถั่วฝักยาว ที่ได้รับปากกับน้องมีนะ ว่าจะดำเนินการให้ <laughs> อันนี้ด้านหลังนะ กำลังจะขึ้นรถนะ กำลังจะขึ้นรถหนักเอาการอยู่นะ เห็นเหงื่อพี่อุ้มนะโชกตัวเลย ออกไปแต่เช้าพร้อมรถคันนี้ แล้วก็มาจอดหน้าบ้านเมื่อตะกี้นี่ แม่ก็เลยเตรียมอาหารไว้ตั้งแต่เที่ยงแต่ไม่เห็นเขามาเอา ไม่เห็นเขามารับอาหาร ปิ่นโตต่างๆ ก็เพิ่งรับไปสงสัยจะไปกินเป็นข้าวเย็น <laughs> คงไปทานเป็นข้าวเย็นแทนเนาะ ที่โคกหนองนาลุงพลไม่รู้จะทันน้องเมย์หรือเปล่า หรือว่าน้องเมย์จะไป มุกดาหารก่อนแล้ว ภาวนาขอให้ทันน้องเมย์ก็แล้วกันนะคะ โอเค <laughs> ก็อยากให้พี่อุ้ม เดินทาง โคกหนองนาลุงพลเนาะ กำลังเดินทางไปนะคะ ก็ได้ติดต่อป้าดาไว้แล้วล่ะตั้งแต่วันนั้นเนาะ ว่ายังไงก็ ถ้าหลานออกไปก็ช่วยดูแล take care หน่อยนะป้าดา คิดว่าป้าดาคงยังไม่เดินทางออกไปเนาะ คงอยู่ที่โคกหนองนานั่นแหละ โอเคนะคะ <laughs> วางกล้องด้านตะแคงเรียบร้อย <coughs> แล้วมาคุยกันต่อนะคะให้ครบทำคลิป8 นาทีเนาะ คือน้องอุ้มเขามีความมุ่งมั่นนะที่จะทำ ค้าง บ้านเราเรียกค้าง แต่ภาษากลางเขาเรียกร้านให้ พืชเลื้อยนะคะพวกถั่วฝักยาว ฟักทองอะไรพวกนี้นะคะ ได้ ขึ้นนะคะแล้วก็ถ้ามันออกดอกออกผลก็เราลอดเข้าไปลอดซุ้มเข้าไปถ่ายรูปอยู่ข้างล่างมันนะคะ ก็เป็นสิ่งประดับ ตกแต่งสวนครัวนะคะของน้องเมย์ ช่องเมเดย์สตอรี่เนาะ ที่ทุ่งหนองนาลุงพล เขามีความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำ สิ่งต่างๆออกมาให้ดีนะคะสำหรับพี่อุ้มไปแล้วนะคะ <laughs> อย่างกับหัวเรื่องนะคะเราก็ ให้กำลังใจลูกเนาะ เมื่อเช้านี้ก็ได้จ่ายตังไป700 บาทนะคะเป็นค่าอุปกรณ์ต่างๆของเขาค่าน็อต350ที่เหลือก็เติมน้ำมันใส่รถรีโวเนาะ ทั้งน้ำมันรถน้ำมันคนนั่นแหละ <laughs> คนก็คงไปกินก๋วยเตี๋ยว ก็ ตอนเย็นนี่คงไม่ได้ซื้อเพราะว่าแม่ทำอาหารให้แล้ว มีอบปลาซิวนะคะอบปลาซิวแล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็ถั่วคั่วนะคะถั่วลิสงคั่วจัดแม่จัดใส่ปิ่นโตให้เรียบร้อยเนาะ พร้อมกับ <coughs> ยาประจำตัวเนาะ คือถ้าเขาตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเหมือนเขาไม่หลับไม่นอนเลยนะพี่อุ้มนี่เขาจะ อยากให้มันออกมาดี search หารูปต่างๆรูปภาพที่จะมาประกอบการทำชิ้นงานแต่ละชิ้น แล้วเขาก็ไม่อยากให้มันซ้ำซ้อนกันนะ อย่างทำซุ้มประตูสะพานให้ป้าแตนแล้วป้าแตนก็กำลังทำ ปลูกถั่วฝักยาวกำลังเลื้อยขึ้นเนาะพี่อุ้มก็ไม่อยากให้มันซ้ำกับตัวนั้นเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งนะคะ คิดอีกแบบหนึ่งออกมา ก็ดีใจนะคะที่ลูกลุกขึ้นมาต่อสู้ทำการทำงาน ให้มันเป็นกิจลักษณะนะ กลางวันทำงานกลางคืนก็มานอนนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวเตะที่ไหน ก็ คงจะดีวันดีคืนนะคะให้วันให้คืน ขอบคุณ สมาชิกช่องพี่อุ้มไม้ไผ่นะคะแล้วก็แม่เพียรวานอนนะคะ พี่อุ้มในชื่อช่องเขานะช่อง YouTube เขาชื่อ ไร่น้ำหนึ่งวักกมลภพนะคะ กมลคือกอไก่มอม้าลอลิงแล้วก็พอสำเภาพอพานค่ะกมลภพ ถ้าใส่คำว่า Channel ก็จะค้นหาได้เร็วขึ้นนะคะ ยังไงก็ไปติดตามให้กำลังใจอุ้มด้วยนะเขาอาจจะไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่า เห็นเขาบอกเมื่อตะกี้ว่ากล้องของเขานะมันมีปัญหา แม่ก็เลยว่าสงสัยข้อมูลเดิมนะไม่ลบ คือเราลบข้างนอกเนี่ยยังไม่พอนะต้องเข้าไปลบในถังขยะอีกมันถึงจะโล่งนะคะ กล้องมันถึงจะถ่ายได้ เพราะฉะนั้นก็ทั้งรีบ ทั้งงานแล้วก็คงถ่ายคลิปคงไม่ได้ไม่ทันเนาะก็ไม่เป็นไร เราส่งเขาที่ต้นทางก็แล้วกันยังไงก็ ฝากป้าดากกอกนะคะ ดูแล ฮัลโหลลูก บ่เห็นพี่เมย์ก็เฮ็ดโลดแหล้วแม่ฝากไว้กับอันบ่แม่นเพิ่นออกไปเตรียมสิไปขึ้นศาลบ่เฮ็ดโลดแหล้ว หาอัน ผู้ใดอยู่หันหาประดาดูย่างไปทางอันโรงครัวดู ฮัลโหล เออย่างไปหาประดาล่ะ แม่มันบอกประดาไว้แล้ว เออประดาลุงฟื้นเพิ่นอาจสิอับไปดึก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 เพิ่นไปขึ้นศาลนะ โอเค ไปแล้วยังมาโทรหาแม่อีกว่าไม่เจอน้องเมย์ <laughs> ก็ ไม่รู้อะไรติดฟัน <laughs> มีความรู้สึกว่าดำๆหรือว่าตาฝ้าฟางไปเองเนาะ <laughs> อายุยืนนะ พอพวกเราพูดถึงก็โทรกลับมา สงสัยขับรถไปถึงโคกน้องนาแล้วก็โทรกลับมาถามแม่ว่าไม่เห็นคุณเมย์ ไม่เห็นก็ดำเนินการไปเลย มันจะไปยากอะไร <laughs> เดี๋ยวตรวจดูไลน์น้องเมย์ก่อนน้องเมย์ตอบมาว่ายังไงบ้าง ดีนะคนละเครื่องกับที่เราขึ้น ทำคลิป เดี๋ยวลองโทรหาคุณเมย์ก่อนเนาะ น้องเมย์ไม่รับสายคงยุ่งๆอยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวจะติดต่อไปอีกทีนึง ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ สมาชิกช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะที่ เข้ามาติดตามนะคะ น่าจะเป็น เปลือกมันแซงติดฟัน ติดตามช่องแม่เพียรให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ